วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของ ภัยพิบัติด้านน้ำนะเราก็มาดูกันนะในเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ นะเรื่องที่เรากำลังเผชิญกันแต่ว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะเป็น10 ปีมาแล้วนะครับที่เราต้องเผชิญกันตั้งแต่ ภัยพิบัติน้ำท่วมนะจริงๆแล้วในพื้นที่ของเราเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะเพิ่งเคยเจอแต่ว่าในยุโรปนะครับใน จีนนะครับและหลายๆพื้นที่ในญี่ปุ่นทั่วโลกแหละครับมีภัยพิบัติหายนะทางด้านน้ำเนี่ย มากมายนะครับแต่ว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นมากมายนะครับนี่หนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ พวกเราไปอ่านกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมน้ำแล้งแผ่นดินถล่มนะเป็นงานวิจัยของสกว ครับที่ทำขึ้นเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีมานี้นะครับโดย นำทีมโดยอาจารย์ธวัชชัย ติงสัญชลีนะครับ AIT มีอาจารย์เสรีสุภราทิตมีอาจารย์เลอศักดิ์ลิ้วตระกูลไพบูลย์ และมีอาจารย์เองนะครับที่ได้ร่วมงานทำหนังสือเล่มนี้และทำงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมานั่นคือก่อนที่น้ำจะท่วมด้วยซ้ำไปนะครับเรามีตั้งแต่เรื่องของการเตรียมพร้อมรับภัยวงจรการเกิดภัยก่อนเกิดภัยพิบัติจะต้องเตรียมอย่างไร ระหว่างเกิดภัยพิบัติจะต้องทำอย่างไรเมื่อภัยมาถึงแล้วนะ การกู้ภัยการกู้วิกฤตภัยร่วมกันนะการ flood response จนกระทั่งถึง การสิ้นสุดแล้วก็มีการฟื้นฟูจนถึงภาวะปกตินะนี่เรามาดูนิดนึงเรื่องภัยพิบัติของน้ำเนี่ยนะครับในทั่วโลกนั้นมันมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับมีสถิติตั้งแต่ ช่วงที่คุณครูเกิดเองเนี่ย ในช่วงก่อนปี 1970 นั้น ภัยพิบัติธรรมชาติจะเห็นว่ายังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับอันนี้ต่อปีต่อปีจนกระทั่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีใกล้ๆคริสตศตวรรษที่ 2000 นะ เห็นว่าพีคเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ 60 70 80 90 2000 ขึ้นมาตั้งแต่ ไม่ถึง100 ครั้งนะครับนับรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น mass movement volcanic activity wildfire นะคือไฟป่า landslide earthquake extreme temperature drought extreme weather และก็ flood พวกนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ไม่ถึง100 ครั้งต่อปีนะครับทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้นับได้ไม่ต่ำกว่าสูงสุดคือ 400 กว่าครั้ง 400 กว่าครั้งทีเดียวนะนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเราเรียนเพื่อการเตรียมพร้อม รับภัยเตรียมตัวปรับตัว นะครับในโลกแห่งจุดสมดุลใหม่อันนี้นะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจารย์ได้แยกไว้ให้แล้วนะครับ ในชีตที่แจกไปขอให้ไปดูกันด้วยนะว่าในส่วนของ Storm นะครับในทวีปเอเชียเราเนี่ยนะ มีกี่ครั้งนะครับ มีกี่ครั้งต่อ ต่อปีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ extreme temperature ล่ะมีกี่ครั้งต่อปี นะอันนี้เราก็เตรียมมาให้นะครับให้เราไปเปิดดูตรงนี้นะซึ่ง น่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจอย่างมากทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างให้ก็ได้นะครับเรื่องของ storm นี่ประมาณ พายุนะฮะ ปีหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าอย่างน้อยสุด30 ลูก นะครับสูงสุดก็ประมาณเกือบ60 ลูกนะครับ นะต่อปี ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 2000 มาเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ flood ล่ะนะในเฉพาะในพื้นที่ในทวีปเอเชียเราเนี่ยก็ประมาณ 40-50 ครั้งถึง 100 ครั้งนะครับเป็น ขนาดนั้นทีเดียวนะครับปี 2006 2007 เนี่ยเกือบ 100 ครั้งนะครับ ในส่วนของความแห้งแล้งล่ะนะครับ บางปีไม่มีเลยบางปีเนี่ยมีถึง 10 กว่าครั้งนะครับ ในทวีปเอเชีย 13 ครั้งสูงสุดในปี 2000 นะครับ นอกนี้ก็จะเป็นเรื่องภัยพิบัติน้ำก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะเรื่องของ extreme temperature เราถือว่าเป็นอุณหภูมิถือเป็นการอากาศอย่างหนึ่งนะครับเป็นภูมิอากาศนะครับ extreme temperature อย่างเราจะพบร้อนจัดหนาวจัดแล้งจัดพวกนี้นะปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ10 ครั้งนะ 7-8 ครั้ง 9 ครั้งนะครับต่ำสุดก็ประมาณ1ครั้ง2 ครั้งมีนะครับ นอกจากนี้เรื่องของ landslide นะ landslide นะก็ยังมีในเอเชียเรานะครับประมาณ 7-8 ครั้งถึง 20 ครั้งทีเดียวนะครับต่อ ปีเป็นเรื่องที่ น่าให้ความสนใจกันมากทีนี้ เราก็ต้องทราบดีนะครับว่า เรื่องของ ผลกระทบ นะครับในเรื่องของโลกร้อนเนี่ยโลกร้อนมันเกิดจากอะไรนะเคยได้ยินไหมครับเด็ดดอกไม้กระเทือนถึงดวงดาวเราไม่เชื่อกันเมื่อก่อนนี้อาจารย์นาถพูดไว้นานแล้ว นะครับเราบอกใช้ถุงพลาสติกวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยคงไม่เป็นไรผลิตวันละนิดวันละหน่อยเป็นพลาสติก ปล่อยอากาศมลพิษลงไป ในบรรยากาศวันละนิดละหน่อยคงไม่เป็นไรมั้งอันนี้นะ ท่านพูดไว้ตั้ง 40 กว่าปีปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็เหตุการณ์ที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็น multiple cause and effects ระหว่าง human induced คือมนุษย์กับสิ่งที่ธรรมชาติมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันก็ย้อนเป็น feedback loop กลับเข้ามาผสมผสานกัน ในการก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน นะครับในปี 2019 คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับ extreme weather นั้นเป็น biggest global risk นะรายงานโดย World Economic Forum ทีเดียวนะครับจากเดิม extreme weather เนี่ยอยู่อันดับ ท้ายๆนะครับอันดับ 2 อันดับ 3 เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับปีนี้สูงปีที่แล้วเนี่ยสูงสุด ต่อมาก็คือเรื่องของการ fail เรื่อง climate change mitigation นะครับ การบรรเทาผลกระทบเนี่ย mitigation plan ต่างๆเนี่ย ทำไม่ได้เลยการลดผลกระทบนี่นานาชาตินี่ต่างคนต่างผลิตต่างคนต่างมีมุมมองเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมเรื่องของการเกษตรเรื่องของอะไร ในกระบวนการผลิต ที่จะขายนะโดยไม่ได้ช่วยกันลดผลกระทบได้ดีนักนะครับ อันนี้เป็นปัญหาระดับโลกนะต่อมาก็เรื่องของ natural disaster ที่เรากำลังเรียนอยู่เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ ทีนี้ ในส่วนสำคัญเนี่ยนะครับนี้อยากจะให้เรารู้ไว้ก็เพื่อที่จะบอกว่าเราต้องเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมในการรับภัยยังไงนะครับนะอาจารย์ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของ โลกร้อนนะภัยพิบัติทางด้านน้ำกับโลกร้อนเอาไว้เนี่ยมันก็มีเรื่องของน้ำทะเลหนุน การที่ sea level rise ขึ้นมาเนี่ยนะกระทบถึงพื้นที่มากมายนะในบ้านเราก็ ทะเลปากทะเลที่อ่าวไทยนะครับ ใน ปากแม่น้ำที่ปากแม่น้ำแม่น้ำโขงนะที่เวียดนามนะครับที่ปากแม่น้ำแดง นะแม่น้ำแดง East River ที่เวียดนามเช่นกัน ปากแม่น้ำอิรวดีนะที่พม่า แล้วก็ที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั่วโลกทีเดียวในพูดถึง Southeast Asia เราเป็นประมาณนี้นะ กำลังทำการวิจัยกัน แล้วก็มีผลงานตีพิมพ์ออกมามากมายว่าใน ช่วง 10 ปี 15 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ 20 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ พื้นที่ต่างๆเหล่านั้นได้รับผลกระทบ นะครับในเรื่องของ sea level rise อย่างไรบ้างนะครับ นอกจากนี้เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ นักศึกษาคงจะได้อ่านแล้วก็ได้รู้แล้วว่าในวัน ที่เรามีทำนายนะครับว่าวันที่อุณหภูมิจะต่ำกว่า 15 องศาหรือความหนาวนะมันจะค่อยๆลดลงต่อปีนะครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะลดลง ส่วนวันที่มีความร้อนร้อนเกิน 33 องศาเซลเซียสนั้น จะมีเพิ่มจำนวนวันมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับทราบรับรู้กันไว้นะครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงของภัยพิบัติในพื้นที่มากมายทางด้านน้ำไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของสึนามิ แน่นอนมันเกิดจาก earthquake ใต้พื้นพิภพแต่ว่า ลมและกระแสลมกระแสน้ำ กระแสคลื่นที่เข้ามาตีนั้น เราก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติน้ำด้านหนึ่งนะครับ ที่จะต้องให้ความสนใจ เราเกิดไซโคลนนะครับ มาราไซโคลนนากิสใน พื้นที่บริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับเข้าไปตีพม่า ต่างๆนานาอยู่ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ต้องมีการเฝ้าระวังต้องมีการ educate ให้ความรู้นะครับ ก่อนเกิดภัยระหว่างเกิดภัยหลังเกิดภัยจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับ เรียนรู้ที่จะเข้าไป search ดูนะครับ real time earthquake นะ real time natural disaster นะครับ เข้าไป search ดูเราจะเห็นว่าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่ ทั่วไปทีเดียวนะ <coughs> แล้วผลกระทบตรงนี้เนี่ยจะต้องเตรียมพร้อม ทีนี้อาจารย์อยากจะเข้ามา เรื่องของ UNFCCC นิดนึง UNFCCC คือ United Nations Framework for Climate Change Convention นะครับ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศแบบนี้นี่เองนะครับ จึงทำให้เกิดการพัฒนา UNFCCC ขึ้นมา เพื่อที่จะให้โลกเราเนี่ยพิจารณา ร่วมกันนะครับ ถึงการเจรจาเพื่อให้เกิดความ แข็งแกร่งของโลกเราให้เตรียมความพร้อมในการที่จะ response ต่อ global climate change นะฮะ ในลักษณะนี้ก็เกิดเกียวโตโปรโตคอลขึ้นมานะครับมีการ ratify กันมานะครับแล้วก็เริ่ม commit ที่จะเริ่มทำงานกันในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับตั้งแต่ปี 2008 แล้วก็มา end ในปี 2012 ในการ commitment ที่ 1 นะครับจากนั้นก็มีการพูดคุยกันอีก แล้วก็เริ่มใหม่ในปี 2013 เมื่อ 1 มกราคมจน end สุดท้ายก็ปีนี้ 2020 นะฮะมีทั้งหมดถึง 195 ชาตินะปาร์ตี้ด้วยกันนะที่ลงนามใน convention นี้ นะครับ แล้วก็มีถึง 192 ปาร์ตี้ที่ลงนามในเกียวโตโปรโตคอลนะฮะ ทีนี้ ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นสักประมาณ 200 กว่าไปแล้วนะครับชาติ 200 กว่าชาตินะที่ปาร์ตี้ที่ร่วมลงนามด้วยกัน นี้อยากจะให้พวกเรามองเห็นความสำคัญของ เรื่องของภัยพิบัติทางด้านน้ำ จุดอ่อนของประเทศไทยเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่ว่า เวลาเราช่วงเวลาเรามันมีอยู่4ช่วง ช่วงหนึ่งคือช่วงเวลาปกติ นะช่วงที่2คือช่วงหนึ่งปกติ ช่วง2ก็เกิดภัย นะพอภัยมาถึงต้านภัย พอต้านภัยเสร็จ ช่วงฟื้นฟู4ช่วงนี้ ช่วงภัยมาถึงและช่วยต้านภัยกับช่วงฟื้นฟูเนี่ยเราแข็งแรงแข็งแกร่งมาก นะครับเขาเรียกว่าเป็น reaction เก่ง reactive policy แจกของแจกอะไรแต่อะไรกัน วุ่นวายไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นแต่เป็นเรื่องที่จำเป็นไหมจำเป็นแล้วก็ต้องทำ แต่ว่าก่อนภัยจะมาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้เราไม่มีการขุดลอกไม่มีการเตรียมพร้อมนะครับไม่มีการเอาถุงพลาสติกออกจากนะบริเวณที่มันติดอยู่ในร่องในรูในทางระบายน้ำเราไม่ได้กำจัด เราไม่ได้เปิดทางไม่ได้เคลียร์คันคลอง หรือทำให้คลองมันสะอาดพอ นะในคลองเดรนต่างๆ ทั้งในเขตเมืองในเขตชนบทเนี่ยต้องช่วยกันทำตรงนี้ก่อนนะครับเรามีจุดอ่อนในเรื่องของการ forecast ในการทำนาย โดยนักวิทยาศาสตร์ต่างๆบางทีบอกจะตกตรงนี้นะครับละติจูดนี้ตกตรงนี้เราต้องแม่นยำนะเวลานี้วันนี้ จะได้เตรียมพร้อมในการอพยพหนีภัยนะครับพื้นที่อพยพหนีภัยบางทีเราก็อพยพจากจุดที่มัน มีภัยที่1ไปสู่ภัยที่2ไปเจอไปอพยพไปแล้วก็ไปเจอภัยตรงนู้นอีกอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เตรียมพร้อมในจุดอพยพเตรียมพร้อมหนีภัยนะครับเมื่อภัยมาถึงแล้ว แต่พอภัยมาถึงแล้วเนี่ยเราเข้มแข็งมากนะครับในการต่อสู้ช่วยกันคนไทยทำงานกันแบบ ไทยเข้มแข็งอันนี้ชัดเจนว่าชาติอื่นหาไม่ค่อยได้แต่เราทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เสริมตรงนี้ว่าจุดแข็งของเราคือภาวะปกตินะครับต้องเตรียมพร้อมต้องมีการซักซ้อมแผนรับภัยเตรียมหนีภัยพื้นที่ตกภัยเตรียมอาหารการกิน เตรียมงานวิจัยให้มันเข้มแข็งเรื่องของ จุดที่จะตกฝนที่จะตกเครื่องมือเครื่องไม้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่จะเป็น extreme case ที่จะกำจัดภัยต่างๆทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับขอให้นักศึกษา ไปดูนะครับในชีทที่อาจารย์แจกนะครับว่า มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ภัยพิบัติของน้ำนั้น มาโดยรอบตัวเราแล้วไม่ได้มีเฉพาะเรื่องน้ำท่วมมีเรื่องของน้ำแล้งมีเรื่องของ extreme weather นะครับ หนาวจัดร้อนจัดแล้งจัด บางทีเราอาจจะได้เห็นหิมะ ในเขตพื้นที่ประเทศไทยในเร็ววันนี้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นความเตรียมพร้อม เรื่องของการให้การศึกษาให้ความรู้และก็เตรียมพร้อมรับภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ฝากไว้ แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ